พาควายไปเล่นน้ำครับ
เออ ตูดเข้าไปว่ะ อืม ปอดรุด นี่มันพี่
มุดเลยมุด มุดเป็นบ่
โอ้ยมูน้ำอยู่ตาย
ให้เล่นโดนๆเนี่ยจักห้านาทีสิบนาที เล่นน้ำ พามาชม น้อง น้องมารวย นี่น้องมารวย น้องใหญ่ น้องมารวยนี่ หน้าใหญ่หัวใหญ่ มีขวนนี่มีขวน ขวนสองทาง นี่ขวนสองทาง หลานเก้าเจริญครับตัวนี้น้องมารวย แข้งขาใหญ่มาดีตัวนี้ แข้งขาคอขาใหญ่ อืมใหญ่ได้พอเขา พอเขาเจ้าเอกตาดทองครับ นี่เบิ่งขาครับ ควายน้อยห้าเดือนแต่ว่าขาใหญ่ส่ำแม่ครับ เบิ่งขาเนี่ย นั่นเบิ่งขาแม่ นี่เบิ่งขาลูก คอขาใหญ่ครับคอขาใหญ่พุ่นน่ะ ควายควายห้าเดือน คอขาใหญ่ส่ำแม่ นี่ครับ ไปอีกแล้ว ไปเล่นน้ำนำกันอีกแล้ว ไปเล่นน้ำนำพ่อติ เพิ่นพ่อกับลูกเล่นน้ำนำกัน ธันวากับถังเงิน เย็นดีบ่ เออ มุดมุด มาแม่ มาเล่นนำเขาอีกแล้ว มารวย นี่แม่ปุ๋ยครับนี่ แม่ปุ๋ย ผสมเก้าเจริญไว้นะครับ ผ่านแล้วรอบหนึ่งนะครับ ผ่านแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวมาลุ้นรอบต่อไปนะครับ ว่าจะขึ้นหรือบ่ขึ้นเพื่อนๆกดติดตามไปเลยนะครับ นี่แม่มะลิ ผสมเจ้า เพชรสุวรรณไปนะครับเมื่อวันที่สิบนะครับ วันที่สามสิบ ที่จะถึงนี่นะครับก็จะครบรอบตรวจสัตว์นะครับ แม่มะลิ เนี่ยลูกเขา น้อง น้องมารวยเขาใหญ่นี่ครับ เขาตุปุนี่เขาใหญ่ เขาตุปุดีดิอืม อืมครับนี่ นมใหญ่ครับ ดากใหญ่นมใหญ่ นี่ครับ แข้งขา ขาหลัง กระดูกขาหลัง มาดีเลยนะครับขนาดเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ได้บำรุงนะครับ กินหญ้ากิน ทำธรรมดานะครับไม่ได้กินหัวอาหารเต็มที่นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ น้องมะลิน้องมาลัยน้อง ภูผานะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ